นี่เป็นทางเข้าซอยบ้านนะคะทุกท่าน นี่จักรยานคู่ใจนะคะ เพื่อนคู่ใจนะคะทุกท่าน เพื่อนคู่ใจ ดอกเชอร์รี่ก็กำลังจะพังเลย กำลังสะพรั่งเลยนะคะ ดอกเชอร์รี่นะคะทุกท่าน สวย สง่า งาม งามมากนะคะทุกท่านเนาะ อันนี้ก็ดอกกำลังเต็มที่เลย สวยสดงดงามนะคะ นี่ก็เป็นบ้านหมีของเรานะคะ บ้านหมี ทางไปโน้นก็ไปโรงเรียนเด็กนะคะทุกท่าน หันไปทางไหนก็มีแต่ดอกไม้ที่สวยงามนะคะทุกท่าน มันยังไม่โรยไม่รานะคะทุกท่านเนาะ มันก็ยังงามสะพรั่งอยู่นะคะทุกท่าน ซ่าไหม ซ่าไหม จอดจักรยานกลางถนนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาด่าเอานะเนี่ย ข้างนี้ก็ดอกไม้นะคะทุกท่าน ปึ๊บ วิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะทุกท่าน สะอาดสะอ้านนี่ เห็นไหม เขาตัดหญ้าบริเวณบ้านนี่ เขาจะเป็นความรับผิดชอบนะ เป็นความรับผิดชอบของแต่ละบ้านนะคะ ข้างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยพอเฮก เขาเรียกเฮกเนาะ ที่นี่เนาะ เขาเรียกเฮก หรือว่าเป็นรั้วต้นไม้เนาะ เขาก็จะตัดให้สวยนะคะ เหมือนทางนี้นะคะ ทางนี้เขาก็ตัดสวยแล้วนะคะทุกท่านเนี่ย เห็นไหม สวยงามนะคะ เฮกเนาะ บ้านเราก็เรียกเฮกเนาะ นะ ตัดได้สวยมากเลย ของเรานี่ตัดไม่เคยสวยสักทีนึง <laughs> ตัดมั่วเลยของเราเนี่ย แต่ของที่นี่เขาตัดของเขาต้องใช้เชือกวัดเอานะ ว่ามันจะได้เท่าๆ กันไหมนะคะทุกท่านเนาะ เห็นไหม สวยงามนะ ถนนเขาเนาะ หญ้าเยอะเขาก็ตัดนะ สวยงามทุกที่ทุกความทุกวัยนะเจ้าค่ะ โอ้ย จอดจักรยานไว้กลางถนนเลย ดูสิเจ้าค่ะ รถวิ่งมาแล้วยุ่งเลยนะเราเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพื่อนคู่ใจ มิตรคู่แท้เลยนะเนี่ย <laughs> ปั่นจักรยานขี่ปั่นรอบบ้านนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวนะคะทุกท่านเนาะ มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ไปทำงานนะคะ จักรยานเราก็ขี่นี่นะคะ แต่ถ้าหน้าหนาวขี่ไม่ได้แล้วนะคะทุกท่านจ๋า มอเตอร์ไซค์ก็ได้ มันหนาวมากเลยนะคะทุกท่าน หน้าหนาวก็ต้องฝึก ต้องไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกท่านเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมตรงนี้นะ ผลไม้มันยังไม่ขึ้นนะ ตอนนี้เนาะ ที่ก็พาไปชมนะคะ ทุกท่าน เดินดูลมชมวิวที่สวยสะดุดตานะคะ บรรยากาศชิลๆ ยามเย็น เย็นนะเนี่ย แต่มันก็ยังไม่เย็นนะ เพราะว่ามันมืดช้าช่วงนี้นะ ชอบมากเลยมืดช้านี่ ถ้ามืดเร็ว โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวจะไปเจอเจ้าของหุ่งหุ่งนี่นะ นี่เข้าไปในซอยนี่ก็จะมีผลไม้เยอะแยะไปเลยนะคะ ผลไม้ไม่มีเจ้าของนะคะ กินได้นะ มันลูกฮิมแปรหรือลูกอะไรเนี่ย นั่นแหละ แต่ว่าภาษาไทยเราก็ไม่รู้นะ มันเป็นผลไม้ที่แต่ละประเทศเขาก็เรียกไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ นี่แหละ เราก็เข้าไปเดินเก็บกินก็ได้นะคะ ทุกท่านเนาะ อยากกินก็เดินเข้าไปเก็บกิน ไม่ได้ยาก ไม่มีเจ้าของนะคะ ทุกท่าน เขาก็ปลูกเป็นรั้วบ้านตรงนี้แหละ เป็นรั้ว ใครอยากกินก็กิน เขาไม่ได้หวง เพราะมันไม่มีเจ้าของ มันเป็นบริเวณบ้านนะคะ ถ้ามีเจ้าของเขาอยู่ในรั้วบ้านเขานี่อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ก็จะมีเจ้าของนะคะ ทุกท่าน อย่างนี้นี่เนี่ย ต้นนี้ก็ไม่มีเจ้าของนะคะ พอมันเป็นลูกก็มากินได้ค่ะ กินได้ทุกที่นะคะ เราก็เลือกกินเอา ต้นไหนแซ่บเราก็กินต้นนั้นละจ้า แค่นี้นะคะ บายบาย บายบาย จุ๊บจุ๊บ